สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับทุกคนสวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องอ้วนน้อยซอยหนึ่งครับวันนี้เหมือนเคยครับพบกับผมเกาลัดพร้อมกับหนังสนุกๆที่เลือกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นคิวของหนังเรื่อง Child's Play ครับเป็นหนังปี สองพันสิบเก้า นะครับและก่อนที่จะไปรับฟังกันขอเพื่อนๆช่วยเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยการเข้าไปกดไลค์และกดติดตามช่องด้วยนะครับเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นจากตุ๊กตาซ่อนวิญญาณที่กลับมาในรูปแบบตุ๊กตาอัจฉริยะ เอ ไอ ที่ทันสมัยกว่าเดิมในภาคนี้เพราะว่าเป็นตุ๊กตาที่สร้างและควบคุมด้วยระบบออนไลน์ทั้งหมด เรื่องเริ่มมาที่โรงงานผลิตตุ๊กตาก็มีการผลิตตุ๊กตาแบบใหม่ขึ้นมาเพื่อจะตอบสนองความต้องการของคนยุคใหม่ซึ่งมันมีชื่อว่าบัดดี้ตุ๊กตาอัจฉริยะที่สามารถทำอะไรได้หลายอย่างจะเป็นเพื่อนเล่นก็ได้สะดวกสบายกับทั้งตัวเด็กๆและคนในบ้านเป็นการประดิษฐ์ตุ๊กตารูปแบบที่ก้าวล้ำขึ้นมาอีกยุคสมัยหนึ่งภาพก็ตัดมาที่โรงงานผลิตตุ๊กตาในประเทศเวียดนามคนงานกำลังเร่งผลิตตุ๊กตาบัดดี้เพราะว่ามันกำลังขายดีและทุกคนก็ต้องทำงานตลอดเวลาแบบหามรุ่งหามค่ำจนไม่ได้พักไม่เว้นแม้แต่กระทั่งวิศวกรที่ทำงานเกี่ยวกับการป้อนโปรแกรมให้กับบัดดี้เขาทำงานหนักมากแต่เขากลับถูกนายจ้างตำหนิมากมายเพราะที่นี่ทุกคนทำงานแต่ได้เงินน้อยทำงานแลกข้าววิศวกรคนนั้นก็คับแค้นใจมากว่าทำไมเขาต้องมาทำงานหนักและถูกกดขี่จากนายจ้างอยู่เสมอก็เลยทำการลบโปรแกรมรักษาความปลอดภัยของตุ๊กตาบัดดี้ออกทำให้โปรแกรมและชิปที่ฝังอยู่ในตัวตุ๊กตานั้นบิดเบี้ยวหลังจากทำเรื่องไว้แล้ววิศวกรคนนั้นก็กระโดดตึกลงมากระแทกกับรถเพื่อที่จะปลิดชีวิตตัวเองแล้วตุ๊กตาบัดดี้ตัวนั้นก็ถูกแพ็คและส่งออกไปขายต่อไปต่อมาบัดดี้ทุกตัวที่ออกจากโรงงานก็ถูกส่งไปขายที่ห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศเพราะว่ามันกำลังเป็นที่นิยมและคาเรนคุณแม่ยังสาวที่ทำงานอยู่ที่ห้างต้องคอยรับฟังปัญหาจากลูกค้าที่เข้ามาเปลี่ยนตุ๊กตาบัดดี้อยู่บ่อยๆเป็นเพราะว่าตอนนี้กำลังจะมีบัดดี้รุ่นสองผลิตออกมาแทนที่รุ่นหนึ่งคาเรนมีลูกชายคนหนึ่งชื่อว่าแอนดี้หนุ่มน้อยคนนี้ติดโทรศัพท์มือถือที่มักจะถูกแม่บ่นอยู่บ่อยๆแอนดี้เป็นเด็กที่มีปัญหาเรื่องการได้ยินต้องใช้เครื่องช่วยฟังคาเรนก็บอกกับลูกชายว่าเขาควรจะเล่นอย่างอื่นมากกว่าเล่นมือถือบ้างระหว่างทางกลับบ้านคาเรนมักจะเจอภารโรงที่คอนโดบ่อยๆซึ่งดูเหมือนว่าภารโรงคนนี้จะแอบมองคาเรนอยู่ด้วยวันต่อมาคาเรนมาทำงานตามปกติเธอก็เจอกับลูกค้าสาวที่นำเอาบัดดี้มาคืนเพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องระบบอยู่ๆก็มีดวงตาที่แดงก่ำและระบบมันก็รวนผิดปกติลูกค้าสาวมาขอเงินคืนและบัดดี้ตัวนั้นก็ต้องกลายเป็นสินค้าเสียหายที่จะถูกส่งออกไปทำลายแต่คาเรนนึกได้ว่าเธอควรจะหาของเล่นใหม่ให้กับแอนดี้แต่ด้วยความที่คาเรนมีเงินไม่มากนักเธอก็เลยตั้งใจที่จะนำบัดดี้ตัวนี้ไปให้ลูกชายของเธอแทนเธอจึงไปบอกกับเวสเจ้าหน้าที่ขนส่งตุ๊กตาว่าขอบัดดี้ตัวนี้ได้ไหมเพราะไหนๆก็ต้องทิ้งอยู่แล้วด้วยความที่คาเรนมีความลับของเวสเรื่องชู้สาวเวสก็เลยยอมให้คาเรนเก็บบัดดี้ตัวนี้กลับไปที่บ้านด้วยต่อมาแอนดี้กลับมาที่บ้านเปิดประตูเข้ามาเจอแม่ของตัวเองกับเชนหนุ่มคู่ขาของแม่ พวกเขากำลังพลอดรักกันอยู่แอนดี้เองก็คงชินตากับเรื่องแบบนี้ไปแล้วแอนดี้ก็เลยหลบออกมาเล่นข้างนอกและเขาก็ได้พบกับไมค์ตำรวจหนุ่มที่อยู่ข้างๆห้องอาศัยอยู่ที่เดียวกับแม่เขามาพูดคุยกับแอนดี้และชวนไปรับประทานอาหารด้วยกันแต่แอนดี้เองก็ไม่ค่อยจะชอบคุยกับคนแปลกหน้านักแม้ว่าเขาจะเป็นตำรวจก็ตามจากนั้นแม่ของแอนดี้ก็ออกมาตามเพราะคิดว่าแอนดี้จะสร้างปัญหาอะไรหรือเปล่าแต่ไมค์ก็บอกว่าไม่มีอะไรเขาแค่มาตรวจตาแถวนี้เพราะว่าเด็กๆมักจะปาร์ตี้กันบ่อยคาเรนก็เรียกลูกชายให้กลับไปที่ห้องเพราะว่าเธอจะมอบบัดดี้ให้กับเขาเป็นของขวัญแอนดี้ลืมตาขึ้นมาเปิดของขวัญและพบว่ามันคือบัดดี้แอนดี้เองก็ไม่ได้ชอบบัดดี้ตัวนี้มากนักเพราะมันเป็นรุ่นค่อนข้างเก่าแล้วแต่เขาเองก็ยอมเปิดบัดดี้ขึ้นมาใช้งานและทำการเชื่อมต่อมันให้สามารถใช้งานได้มันก็ทำการสแกนหน้าของแอนดี้ตัวบัดดี้มันก็ให้แอนดี้ตั้งชื่อให้แอนดี้ก็ตั้งชื่อมันว่าฮานโซโลแต่ตัวบัดดี้เองมันก็พูดขึ้นมาว่ามันชื่อชักกี้และมันชอบชื่อนี้มากแต่ในขณะที่แอนดี้พยายามเชื่อมต่อชักกี้เข้าระบบต่างๆให้ใช้งานได้ดีมากขึ้นอยู่ๆมันก็น็อกระดับไปเองจากนั้นคาเรนเองก็ไม่คิดว่าชักกี้มันจะพังขนาดนี้แต่แอนดี้ก็ไม่อยากให้แม่เอาไปทิ้งแล้วก็เลยยอมเล่นกับเจ้าชักกี้ต่อไปแอนดี้พาชักกี้เข้ามาในห้องนอนตัวมันเองก็ทำท่าติดๆดับๆตลอดเวลาแอนดี้แนะนำห้องนอนตัวเองให้ชักกี้รู้เพื่อป้อนข้อมูลเข้าไปว่ามันต้องรู้อะไรบ้างแล้วก็ได้พบกับรูนี่แมวที่แอนดี้เลี้ยงไว้ด้วยชักกี้มันก็ร้องเพลงทั้งคืนว่าเธอคือเพื่อนรักฉันไปจนวันตายซึ่งก็ค่อนข้างหลอนมากทีเดียวจนแอนดี้ที่กำลังนอนอยู่เริ่มรู้สึกรำคาญแล้วเพราะว่ามันร้องไม่หยุดในเช้าวันต่อมาแอนดี้ก็กะจะไปโรงเรียนตามปกติชักกี้มันพยายามเลียนแบบพฤติกรรมมนุษย์ทุกอย่างทั้งดีและไม่ดีและก็ดูเหมือนว่าระบบของมันที่ผิดปกติทำให้มันเรียนรู้สิ่งไม่ดีเข้าไปด้วยแต่ด้วยความที่แอนดี้ยังเด็กก็เลยไม่ได้คิดอะไรมากและเห็นว่าชักกี้ก็เป็นเพื่อนที่ดีได้เพราะสามารถเล่นด้วยกันได้หลายอย่างระหว่างที่แอนดี้กับชักกี้เล่นหมากรุกกันนั้นอยู่ๆแมวรูนี่ก็ตกใจและเผลอไปข่วนที่แขนของแอนดี้ทำให้แอนดี้เจ็บชักกี้มันรับรู้ข้อมูลว่าแมวรูนี่นี่เฮงซวยและทำให้แอนดี้ไม่มีความสุขชักกี้มันจะตามใจนายของมันและอยากจะทำให้นายมีความสุขพอแอนดี้หันหลังชักกี้ก็เลยบีบคอรูนี่แอนดี้ตกใจมากและพยายามสอนให้ชักกี้เข้าใจว่าไม่ควรทำร้ายใครไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์แต่ก็เป็นจังหวะที่เชนเข้ามาพอดีแอนดี้เองก็ไม่พอใจเชนอยู่แล้วก็เลยวางแผนให้ชักกี้ทำตัวไม่ดีทำตัวน่ากลัวน่าขนลุกทั้งยิ้มปากกว้างเหลือกตาเพื่อที่จะแกล้งเชนได้จากนั้นแอนดี้ก็เจอกับฟาลินเด็กสาวเพื่อนข้างห้องและพักเด็กหนุ่มที่เข้ามาทำความรู้จักกับแอนดี้เป็นเพื่อนอีกคนหนึ่งแล้วทั้งสามคนก็รวมหัวกันเพื่อแกล้งเชนคู่ขาของคาเรนเพราะเขาไม่ชอบแล้วชักกี้มันก็ร่วมมือด้วยและแกล้งทำให้เชนตกใจไปหลายครั้งและกลุ่มเพื่อนๆของแอนดี้ก็พยายามป้อนข้อมูลแย่ๆลงไปในตัวของชักกี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคำหยาบคายความรุนแรงต่างๆโดยที่ก็ไม่รู้ตัวว่า ชักกี้ตัวนี้มันไม่มีระบบรักษาความปลอดภัย แล้วมันจะเรียนรู้พฤติกรรมแย่ๆตามหนังที่ดูตามสิ่งที่ได้เห็น โดยที่ไม่มีความรู้สึกผิด แล้วเรื่องก็เกิดขึ้นจนได้ เพราะชักกี้มาเดินเข้าไปในครัว เพื่อหยิบมีดขึ้นมาจะแทงไปที่เด็กๆ มาจากหนังที่เด็กๆกำลังดูอยู่ แต่แอนดี้ก็ห้ามไว้ได้ทัน แต่ก็พลาดบาดเจ็บเล็กน้อยเพราะมีดของชักกี้ มันคิดว่าถ้าทำแบบนี้แล้วแอนดี้จะมีความสุข ต่อมาแอนดี้ชักเผลอไปทำให้เชนไม่พอใจและคาเรนไม่พอใจมาก เลยจับชักกี้ขังไว้ในตู้ ห้ามไม่ให้แอนดี้เล่นกับชักกี้มากเกินไป แต่วันต่อมาชักกี้มันก็พังประตูตู้กระจก และหนีออกมาฆ่าแมวรูนี่ ตอนนี้กลายเป็นว่าชักกี้มาเรียนรู้ในสิ่งที่ทำให้แอนดี้ไม่มีความสุข และจะกำจัดทุกอย่างที่แอนดี้ไม่ชอบ เสพข้อมูลที่แย่และรุนแรงเข้าไปในตัวมันทั้งหมด แอนดี้รู้สึกผิดหวังมากที่ชักกี้ทำแบบนั้น และเสียใจที่สูญเสียรูนี่ไป และตอนนี้เองแอนดี้ก็เริ่มกังวลและกลัวแล้วว่าชักกี้จะสร้างเรื่องอะไรอีก แต่ตอนนี้ระบบในตัวชักกี้ไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้ว ทุกครั้งที่กลับบ้านมาแอนดี้รู้สึกไม่ชอบชักกี้เหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว ตัดภาพมาที่เชนกำลังเข้าห้องน้ำอยู่ ชักกี้มันก็ยังไม่หยุดหาเรื่องเชน เพราะถูกฝังข้อมูลไปแล้วว่าแอนดี้ไม่ชอบเชน มันไม่มีระบบความปลอดภัยอีกแล้ว ชักกี้รับรู้ข้อมูลว่าแอนดี้เกลียดเชน แล้วมันก็ทำตาแดงก่ำขึ้นมา จนกระทั่งเชนกลับมาขึ้นรถเพื่อจะกลับบ้านตัวเอง แน่นอนว่าชักกี้มันตามเชนมาที่บ้านด้วย แล้วมาเล่นงานเชนตอนที่กำลังปีนขึ้นไปบนหลังคาบ้าน เพื่อจะติดไฟและตกลงมาจนขาแพลงและเดินไม่ได้ ชักกี้ใช้รถไถทับที่หัวของเชน และแทงเข้าที่ตัวเชนมากกว่า สิบสาม แผล ยิ่งไปกว่านั้น ชักกี้เองก็นำหนังหน้าจากศพของเชนมาฝากแอนดี้เพื่อเอาใจ เด็กทั้งสามคนก็ทำอะไรไม่ถูก และไม่คิดว่าชักกี้จะทำแบบนี้ เด็กทั้งสามคนก็เลยวางแผนว่าจะเอาหนังหัวของเชนไปทิ้ง แต่ดันมาเจอกับแม่ซะก่อน แอนดี้ก็เลยโกหกแม่ว่าจะเอาของขวัญ ซึ่งห่อหนังหัวของเชน ไปให้คุณป้าข้างห้อง และคุณป้าข้างห้องก็รับเอาไว้ แต่ก็ยังไม่เปิดจนกว่าแอนดี้จะอนุญาต จากนั้นแอนดี้ก็กลับมาที่บ้าน มาเจอชักกี้ที่ถูกขังอยู่ในตู้เสื้อผ้า ชักกี้ไม่ชอบใจที่ถูกทิ้ง ที่จริงแล้วเด็กทั้งสามคนวางแผนที่จะเอาโปรแกรมและระบบต่างๆออกจากตัวชักกี้ เพื่อให้มันกลายเป็นตุ๊กตาเปล่าๆ พอล่อชักกี้เข้ามาในห้องนอนได้ พักก็ตีเข้าที่หัวของชักกี้ ฟารินและแอนดี้ก็เข้ามาถอดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ออกจากตัวของชักกี้จนหมด และทิ้งลงช่องถังขยะไป เด็กๆก็เลยคิดว่าเรื่องทั้งหมดมันน่าจะจบแล้ว ต่อมาไม่นานภารโรงคนเดิมที่เข้ามาเก็บขยะเป็นประจำทุกสัปดาห์ ก็มาเจอกับซากชักกี้เข้า เขาก็เลยจับเอามันมาซ่อม เพราะคิดว่ามันน่าจะซ่อมได้ เพราะคิดว่าซ่อมระบบแล้ว ตัวเขาจะเอาไปขาย แต่ระหว่างนั้นตำรวจก็เข้ามาหาคาเรนแม่ของแอนดี้ ด้วยคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่เชนตาย ส่วนแอนดี้ที่ได้จังหวะดีๆ ก็เข้าไปที่ห้องของคุณป้าข้างห้อง เพื่อที่จะชิงเอาหนังหัวของเชนคืนมา และจะแอบเอาไปทิ้งในทันที ทางด้านของภารโรงที่เก็บชักกี้ได้ เขาก็ซ่อมมันจนเสร็จ และมันก็พร้อมใช้งานแล้ว ที่จริงแล้วภารโรงเป็นคนโรคจิต ที่แอบติดกล้องเอาไว้ในห้องของลูกบ้านหลายคน และติดไว้ในห้องน้ำของคาเรน เพื่อที่จะแอบดูเธออาบน้ำด้วย ชักกี้มันตื่นขึ้นมาเห็นดังนั้น มันก็เลยจัดการกับภารโรงด้วยการตัดร่างกายของภารโรงออกเป็นชิ้นๆ มันจะตาแดงก่ำเสมอเมื่อต้องจัดการกับใคร และภารโรงก็เป็นเหยื่อที่ถูกฆ่าตายอย่างทรมานหลังจากที่จัดการภารโรงเรียบร้อยแล้วมันก็เอาตัวเองเข้าไปเก็บในกล่องอีกครั้งวันต่อมาเพื่อนของแอนดี้ก็ได้ตุ๊กตาบัดดี้ตัวใหม่มาและบอกว่าชื่อโชติแท้จริงๆแล้วตัวนี้ก็คือชักกี้นั่นแหละมันตามมาเพื่อจะบอกว่ามันยังเป็นเพื่อนรักของแอนดี้เขาพยายามจะบอกกับเพื่อนแล้วว่าบัดดี้ตัวนี้มันคือชักกี้ที่เคยสร้างเรื่องเอาไว้แต่ว่าก็ไม่มีใครเชื่อเลยทำให้แอนดี้ต้องทะเลาะกับแก๊งเพื่อนจากนั้นชักกี้ก็มีระบบที่สามารถกลับมาทำงานได้ตามปกติแล้วมันก็กลับมาจัดการกับคุณป้าข้างห้องที่เป็นแม่ของตำรวจไมค์ด้วยการควบคุมรถสาธารณะที่คุณป้าใช้บริการทำให้รถขับได้เองและลบระบบความปลอดภัยทั้งหมดของรถทำให้รถชนคุณป้าจนต้องบาดเจ็บหนักแล้วมันก็ตามเข้าไปแทงคุณป้าจนตายคารถทุกอย่างอยู่ในสายตาของแอนดี้เขารู้ว่าคุณป้าขึ้นรถไปและคิดว่าชักกี้เป็นคนทำร้ายและฆ่าคุณป้าแอนดี้กลับไปบอกแม่แต่ว่าแม่ก็ไม่เชื่อและคิดว่าชักกี้เป็นแค่ตุ๊กตาของเล่นเท่านั้นแอนดี้ก็กลายเป็นคนอารมณ์รุนแรงเพราะชักกี้มันมาตามหลอกหลอนและปั่นหัวแอนดี้ให้หวาดกลัวอยู่ตลอดเวลาทางด้านของไมค์เขามาเจอกับศพแม่ของตัวเองเขาเสียใจมากๆและตามสืบจนรู้ว่าแอนดี้มีส่วนรู้เห็นในการตายของเชนและแม่ของเขาไมค์ก็เลยตามแอนดี้มาที่งานเปิดตัวบัดดี้รุ่นที่สองในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งเพื่อนๆของแอนดี้ก็อยู่ที่นี่ด้วยเพราะว่าจะตามมาช่วยแอนดี้และงานนี้ชักกี้มันก็อยู่ที่นี่และเตรียมสร้างเรื่องใหม่สร้างความวุ่นวายในการเปิดตัวบัดดี้รุ่นที่สองตอนนี้มันกลายเป็นบัดดี้ที่คลุ้มคลั่งและสามารถจัดการทุกคนที่ขวางอยู่ตรงหน้าด้วยระบบที่ผิดปกติของมันจากนั้นไฟในห้างก็ดับลงและชักกี้มันก็สามารถควบคุมเครื่องมือโดรนอิเล็กทรอนิกส์ได้และสั่งให้ตามล่าทุกคนในห้างที่มาร่วมงานแล้วโดรนนั้นก็บินมาฆ่าทุกคนไมค์ก็ถูกโดรนบินเจาะที่คอจนเลือดสาดทุกคนในห้างก็กำลังหนีตายกันอย่างว้าวุ่นแก๊งเพื่อนของแอนดี้ก็ตามมาช่วยจัดการกับชักกี้ด้วยแต่ว่าไม่สำเร็จเพราะชักกี้มันใช้แม่ของแอนดี้เป็นตัวล่อที่จะให้แอนดี้ต้องไปพบกับมันแอนดี้ก็เลยปล่อยเพื่อนๆออกไปเพื่อแจ้งตำรวจและใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อเพื่อจัดการกับชักกี้และเขาจะได้หาทางช่วยแม่ด้วยต่อมาชักกี้ตามเข้ามาที่ห้องห้องหนึ่งเพื่อตามหาแม่โดยที่ตัวเองไม่ลืมที่จะถืออาวุธมาด้วยแม่ของแอนดี้ถูกชักกี้จับไว้เป็นตัวประกันคาเรนก็กำลังจะถูกปลิดชีวิตด้วยการแขวนคอแต่จังหวะที่แอนดี้กำลังถูกแทงเขาก็มีไอเดียคิดว่าควรยื้อเวลาชักกี้เอาไว้โดยที่แอนดี้ร้องเพลงประจำตัวบัดดี้จนมันงงและเผลอแอนดี้ก็เลยพุ่งตัวเพื่อที่จะไปช่วยแม่ที่กำลังจะถูกเชือดดึงคอขึ้นไปแอนดี้พยายามตัดเชือกให้ขาดแต่ว่ามันก็ไม่ขาดสักทีแอนดี้กอดรัดฟัดเหวี่ยงกับชักกี้จนสามารถใช้มีดตัดเชือกให้แม่และหล่นลงมาจนรอดได้และแม่ก็ยังหายใจอยู่แอนดี้สบโอกาสก็เลยใช้มีดแทงตรงกลางหน้าอกของชักกี้เพื่อให้ระบบของมันถูกทำลาย จากนั้นแอนดี้เองก็คิดว่าเขาจัดการกับชักกี้ได้แล้วแต่มันก็ยังไม่ตายสนิทมันเด้งตัวขึ้นมาพุ่งตัวเข้ามาหาแอนดี้เพื่อจะแทงเต็มที่เพราะแอนดี้หักหลังมันและเขาไม่ใช่เพื่อนรักของมันอีกต่อไปแล้วแต่ไมค์ก็เข้ามายิงที่ร่างก่อนไมค์ยังไม่ตายเขามาช่วยแอนดี้ได้ทันและคาเรนก็ลุกขึ้นมาจัดการถอดหัวชักกี้ด้วยความโกรธจนเครื่องและระบบต่างๆของชักกี้มันดับลงไปแก๊งเพื่อนๆของแอนดี้ก็เข้ามาทุบร่างของชักกี้จนแตกไปเสี่ยงๆและไม่สามารถลุกขึ้นมาได้อีกคาเรนและไมค์ก็ถูกรถพยาบาลมารับตัวเพื่อทำการรักษาและสุดท้ายเรื่องราวของชักกี้ก็แพร่กระจายออกไปแต่ทางบริษัทผลิตตุ๊กตาก็ไม่รับผิดชอบใดๆในการกระทำครั้งนี้ทำเพียงแค่หยุดการผลิตและเรียกคืนตุ๊กตาบัดดี้ที่วางขายทั้งหมดแล้วหนังก็จบลงและแม้ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนไปมีการเอา เอ ไอ เข้ามาใช้มีระบบความปลอดภัยต่างๆมากมายนะครับแต่ความหลอนและความโหดของชักกี้ผมคิดว่าก็ไม่แพ้ภาคอื่นๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชมภาคนี้แล้วจะชอบหรือไม่ชอบยังไงอย่าลืมแสดงความเห็นไว้ได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับหากมีหนังเรื่องไหนที่อยากจะแนะนำให้เราเลือกมาเล่าก็สามารถแนะนำไว้ได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับและก่อนจะจากกันครับอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์วันนี้ผมเกาลัดต้อง